ตอนที่แปด ฉันเกือบตายเลยอะอะไรนะ เธอเกือบตายหรอ นักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยนะ ใครทำกัน เบลมายา เขาออกจะเป็นคนดี ฉันแค่โดดเรียนเหมือนเคยเองอะแต่เบลดูโกรธจัดมาก แล้วเขาก็เริ่มเดินเข้ามาหาฉัน มือกำหมัดแน่นเลย ฉันว่าเบลต้องเครียดเรื่องใครสักคนอยู่แน่ๆ แล้วเอามาลงที่ฉันแทน มันเกิดขึ้นเร็วมากจนฉัน teleport หนีโดยไม่รู้ตัวเลยนะ ก็แหม ฉันกลัวเจ็บนี่นา เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นนะ นายโห คุณเบลมายา นายมีเนื้อแดดเดียวเหลือไหมย่ะ เธอทำลายมันไปหมดแล้วยายหนู คุณเบลต้องอดทนกับยายเด็กนี่ขนาดไหนกันนะ โอ้ย อ้าว ทำไมเวทป้องกันอัตโนมัติของลูซี่ถึงไม่ทำงานล่ะ มานาฉันหมดเกลี้ยงแล้วว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นก็ก่อนอื่นเลย นี่สำหรับที่เธอทำลายแคมป์ของฉัน แล้วนี่ก็สำหรับคุณเบลมายาผู้แสนใจดี ว้า ฉันต้องสร้างที่อยู่ใหม่ที่แข็งแรงกว่านี้ การจะทำแบบนั้นได้ ฉันต้องเรียนรู้วิธีสร้างบ้านจากไม้ดีๆก่อน ในฐานะที่ฉันต้องใช้ทุกวินาทีในแต่ละวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด มันคงดีที่สุดสำหรับฉัน ในการหาข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดจากห้องสมุดในคราวเดียว ฉันเจอแผนผังการออกแบบบ้านกับวัสดุที่ต้องใช้แล้ว ต่อไปก็ ฉันต้องหาวิธีการเตรียมไม้กับการสร้างหลังคาห้องสมุดจะปิดแล้วนะ นายตั้งใจเรียนมากเลยนะเนี่ย โอ้ ดึกขนาดนี้แล้วหรอ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นนายตั้งใจอ่านหนังสือเรียนขนาดนี้ ทำให้ฉันมีแรงฮึดขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ เอลกา ไอแลนด์ นักเรียนสาขาเวทมนต์ ชั้นปีที่หนึ่ง ฉันชื่อเอลกา ไอแลนด์จ้า เธอดูเหมือนว่าอยากให้ฉันแนะนำตัวเองด้วยแฮะ เอ็ด เอ็ด รอตเทเลอร์ ฉันชินชากับสายตาแบบนั้นแล้วล่ะ ดูเหมือนข่าวลือเสียเสียหายหายของฉันยังไม่หมดไปสินะ ช่างมันเถอะ ยังไงยังไง ฉันก็ยุ่งจนไม่มีเวลาไปจัดการเรื่องนั้นหรอก นาย แตกต่างจากข่าวลือเยอะเลยนะเนี่ย หนังสือเวทมนต์ธาตุพวกนั้น ฉันอ่านเป็นวันยังไม่เข้าใจเลย แต่นายอ่านตั้งหกเล่มภายในวันเดียว ข่าวลือบอกว่านายเป็นคนห่วยแตก เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ข่าวลือพวกนั้นไม่มีมูลความจริงเลยเนาะ ฉันพอจะรู้จักใครบางคนที่ขยันมากพอๆกับนายด้วยล่ะ ดังนั้นฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้นายด้วยเหมือนกันนะ ขอบใจนะ กลับหอพักปลอดภัยนะเดี๋ยวฉันเก็บของอีกแป๊บแล้วจะกลับเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น บทที่หนึ่ง chapter สุดท้ายการต่อสู้กับกลาสแคน มันเริ่มขึ้นแล้วสินะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสถานที่นัดพบชั่วคราวหน้าหอพักนักเรียนต้องขอบคุณเทลี่พระเอกทำให้มีนักเรียนหลายคนที่สามารถมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ได้สองชั่วโมงผ่านไปหลังจากเกิดหายนะที่ไม่อาจคาดการล่วงหน้าได้ฉันเคยอ่านเจอในหนังสือเกี่ยวกับการอัญเชิญวิญญาณนั่นเป็นวงเวทที่ใช้อัญเชิญกลาสแคนวิญญาณแห่งความมืดระดับสูงสุด ข่าวร้ายเลยมีนักเรียนแค่คนเดียวที่มีพลังสูงพอที่จะเรียกอะไรแบบนั้นออกมาได้นะท่าทางศัตรูของพวกเราจะเป็นนักเรียนท็อปของชั้นปีสองที่ถูกวิญญาณแห่งความมืดครอบงำจนไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้เยเนกาพาเลโรเวอร์ ถึงเธอจะน่าสงสารแต่ไม่ควรเสียเวลาแล้วถ้าที่ไอล่าพูดมาเป็นความจริงพวกวิญญาณที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นก็คงพยายามขัดขวางคนอื่นเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้และถ้ากลาสแคนถูกอัญเชิญสำเร็จจริงๆจะเกิดหายนะอย่างใหญ่หลวงแน่พวกเราจำเป็นต้องเข้าไปในหอพักนักเรียนเพื่อจัดการนะเทลี่แมคคลอสาขาการต่อสู้ชั้นปีที่หนึ่งพวกคนที่อยู่ข้างนอกน่าจะสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในไม่ช้าถ้าพวกราชองครักษ์กับศาสตราจารย์เข้ามาช่วยด้วยเรื่องนี้ก็น่าจะจัดการได้ง่ายขึ้นแคลร์กัปตันราชองครักษ์พวกวิญญาณแห่งความมืดระดับสูงก็จะถูกอัญเชิญมาด้วยพวกนั้นแข็งแกร่งสุดๆไปเลยนะถ้าฝ่าเข้าไป พวกเราก็จะเจอพวกนั้นด้วยอย่างแน่นอนตอนนี้ headmaster ก็ไม่อยู่จอมจุนจานเอวิราอนิสตันสาขาเล่นแร่แปรธาตุแต่ถ้าพวกเราร่วมมือกันไม่คิดหรอว่าพวกเราน่าจะจัดการพวกวิญญาณระดับสูงได้อยู่นะฉันขอคัดค้านจอมหลอนครีเวียสนอร์ทันเดลสาขาการต่อสู้ชั้นปีที่หนึ่งเธอจะให้พวกเราฝ่าฝูงวิญญาณระดับกลางแล้วบุกไปในหอพักนั้นเพื่อจัดการเยเนก้าเนี่ยนะและไม่เพียงแค่นั้นมีวิญญาณระดับสูงอยู่ในนั้นต้องสองตนสองตนเลยนะเว้ยทาคารวิญญาณธาตุไฟระดับสูงกับเวลอสเพอร์วิญญาณธาตุมืดระดับสูงแถมทั้งคู่ยังอยู่ในสภาวะบ้าคลั่งอีกนี่มันเป็นการทำให้ตัวเองตุยเย่ชัดๆฉันขอปฏิเสธเว้ย พวกเราแน่ใจแล้วหรอคะว่านี่เป็นฝีมือของเยเนก้าจริงๆ เขาอาจจะเป็นนักเรียนท็อปของปีสองแต่นี่มันก็ทรงพลังเกินไปมากเลยนะคะเธอจะสามารถอัญเชิญวิญญาณจำนวนมากกับกลาสแคนได้ในเวลาเดียวกันเลยหรอคะพลังส่วนใหญ่น่าจะเป็นของเวลอสเพอร์เยเนก้าน่าจะโดนใช้เป็นสื่อกลางเท่านั้นเพราะวิญญาณธาตุมืดน่ะเป็นศัตรูตามธรรมชาติของผู้ใช้พลังธาตุอยู่แล้วนี่พวกธาตุมืดแข็งแกร่งมากซะจนผู้ใช้พลังธาตุไม่สามารถควบคุมพวกนั้นได้เลยในทางตรงข้ามพวกวิญญาณธาตุมืดจะพยายามควบคุมผู้ใช้พลังธาตุด้วยซ้ำนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าผู้ใช้พลังธาตุทุกคนต้องรักษาจิตใจของตัวเองให้บริสุทธิ์อยู่เสมอไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถูกกลืนกิน คำถามก็คือทำไมเวลอสพาถึงกลืนกินเยเนก้าได้กันล่ะใครๆก็รู้ว่าเยเนก้าแข็งแกร่งที่สุดในด้านเวทอัญเชิญวิญญาณเลยนะ ตอนนี้เรื่องนั้นไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือพวกเราจะทำยังไงต่อเราจะรอพวกศาสตราจารย์ที่จะมาถึงที่นี่ในเช้าวันถัดไปหรือจะจัดการกันเองและคนที่ต้องตัดสินใจก็คือองค์หญิงฟีเนียเชิญตัดสินใจครับ ทุกคนรอการตัดสินใจของเธอในเวลานั้นเองเธอก็หวนนึกถึงสิ่งที่เด็กหนุ่มคนนั้นเคยพูดกับเธอฝ่าบาทครับไม่ว่าผมจะมีภาระหนักหนาเท่าไหร่มันก็เทียบไม่ได้กับภาระอันหนักอึ้งที่ฝ่าบาทต้องแบกรับนะครับองค์หญิงฟีเนียบางทีฝ่าบาทลองปล่อยวางบางเรื่องลงบ้างดีไหมครับคงจะดีนะถ้าฉันสามารถปล่อยวางได้ตามที่เขาพูดเธอคิดพวกเราจะบุกเข้าไปในอีกหนึ่งชั่วโมงแต่เฉพาะฉันราชองครักษ์แคลร์นักเรียนท็อปของแต่ละชั้นปีและนักเรียนจากห้อง เอ เท่านั้นที่จะไปเฉพาะคนที่พิสูจน์ว่าตัวเองมีความสามารถเท่านั้นที่ไปได้ตอนนี้ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเคลื่อนไหวด้วยฉันจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเอง องค์หญิงครับพวกเราได้ข้อมูลจำนวนนักเรียนในบางสถานที่แล้วครับแต่ว่าคลังน้ำยาเวทกับออเดรฮอถูกปิดล้อมเอาไว้หมดแล้วพวกเราคงไม่สามารถให้พวกเขามาช่วยพวกเราได้ครับงั้นคงเหลือแค่พวกเราที่เคลื่อนไหวได้สินะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนักเรียนที่อยู่ที่อื่นครับมีสิยาฉันมาจากห้องสมุดนะและฉันก็มั่นใจว่าเพื่อนฉันที่เป็นบรรณารักษ์ฝึกหัดกับนักเรียนปีสองยังติดอยู่ในห้องสมุดด้วยเพื่อนเธอหรอชื่ออะไรล่ะเอลกาเอลกาไอแลนด์ เอลก้าหรอ เมื่อกี้เธอพูดว่าเอลก้าใช่ไหม ใช่ ใช่ พวกเราสองคนเป็นบรรณารักษ์ฝึกหัด ช่วยดูแลหนังสือเวทมนต์ด้วยกัน บ้าเอ้ย ฉันต้องรีบไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ เอลก้าไม่มีทางปกป้องตัวเองได้หรอก ใจเย็นก่อนนะคะ ซิก ฉันเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนายกับเอลก้านะคะ แต่นายแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเราที่อยู่ที่นี่ พวกเรายอมให้นายไปที่อื่นไม่ได้ ไม่งั้นจะกระทบต่อแผนการของพวกเราค่ะถูกต้อง ซิก อีกอย่างนะ เขาบอกว่ายังมีนักเรียนปีสองอีกคนนึงอยู่กับเอลก้าที่ห้องสมุดนี่ ทำไมพวกเราไม่ลองเชื่อใจนักเรียนปีสองคนนั้นว่าจะดูแลเอลก้าได้ล่ะ แต่อืมเธอบอกว่ายังมีอีกคนอยู่กับเขาใช่ไหมจะจะจะใช่ แต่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  เธอปิดบังอะไรไว้ รีบพูดมาเดี๋ยวนี้ ก็ เออเอ็ดรอดเทเลอร์ ฉันขอโทษ ไอ้ขยะเปียกนั่นมันไม่ยอมออกจากห้องสมุดสักที ทั้งที่มันก็ดึกมากแล้ว ฉันรำคาญมาก เลยขอให้เอลก้าไปจัดการมันแทน นายก็รู้ข่าวลือนี่นา ว่าหมอนั่นมันเลวทรามต่ำช้าขนาดไหน แต่เอลก้าไม่เชื่อข่าวลือพวกนั้น ก็เลย เอ็ด เอ็ดรอดเทเลอร์หรอ นักเรียนหญิงบรรณารักษ์คนนั้นติดอยู่กับไอ้หื่นบ้ากามนั่น แค่สองคนเนี่ยนะสวยแล้ว ซิก ใจเย็นก่อน ทำไมพวกเรา ไม่ลองเชื่อใจเขาดูสักครั้งล่ะ ถ้าแกกล้าแตะต้องเอลก้าแม้แต่ปลายผม ฉันจะทำให้แกกลายเป็นเนื้อบด เอ็ดรอดเทเลอร์ ในโลกที่ทุกคนต่างมีอดีต การกล้าก้าวข้ามภาพจำ ข่าวลือต่างๆ อาจเป็นเวทมนต์ที่เปลี่ยนทุกอย่างได้นะครับ เหมือนอย่างเอลกาที่ตัดสินใจเชื่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เชื่อมั่นในความขยันหมั่นเพียรอ่านหนังสือของเอ็ดอย่างสม่ำเสมอ มากกว่าข่าวลือที่ตัวเองก็ไม่เคยเจอด้วยตัวเองด้วย เอ็ดคงดีใจมากเลยนะครับ แต่ซิกที่กำลังไปช่วยเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเอ็ดอีกหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ